หูฟังระเบิดบนเครื่องบิน ระหว่างทางจากปักกิ่งสู่เมลเบิร์น สำนักงานความปลอดภัยด้านการขนส่งของ AUSTRALIA ได้ออกคำเตือนหลังหูฟังเกิดระเบิดขึ้นในเที่ยวบินขาเข้า ผู้โดยสารหญิงรายหนึ่งที่บินมาจากกรุงปักกิ่ง มุ่งหน้าไปยังเมลเบิร์น ได้ฟังเพลงด้วยหูฟังแบบมีแบตเตอรี่ในตัว เธอเผลอหลับไปประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ตื่นขึ้นมาเมื่อมีเสียงดัง และก็รู้สึกแสบร้อนที่ใบหน้า ด้วยความตกใจ เธอรีบปาหูฟังที่กำลังลุกไหม้อยู่ลงไปที่พื้น ประกายไฟและไฟได้ลุกออกมาจากหูฟัง พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้รีบนำน้ำมาดับไฟได้อย่างปลอดภัย ภาพถ่ายหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แสดงให้เห็นสภาพของเหยื่อสาว ที่ผมและคิ้วมีรอยไหม้ พร้อมเขม่าวดำแปดเปื้อนทั่วใบหน้าและก็มือของเธอ เจ้าหน้าที่เชื่อว่าแบตเตอรี่ในอุปกรณ์อาจจะเป็นสาเหตุหลักของการลุกไหม้ และแนะนำให้ผู้โดยสารจัดเก็บอุปกรณ์เสริมที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เมื่อไม่ใช้งาน และเก็บแบตเตอรี่สำรองไว้ในกระเป๋าสัมภาระติดตัว